สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน พบกันอีกครั้งครับกับทีมช่างเทคนิคnahmสุขภัณฑ์ ลูกค้าเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ น้ำไหลลงโถตลอดเวลาทำให้สิ้นเปลืองน้ำแล้วต้องมาคอยเปิดปิดวาล์วน้ำทุกครั้งที่จะใช้งาน โดยสาเหตุหนึ่งของปัญหาเหล่านี้ก็คือเกิดจากการชำรุดของชุดทางน้ำออก ซึ่งลูกค้าสามารถสั่งซื้ออะไหล่ของnahmได้สะดวก ผ่านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้าน หรือติดต่อnahmได้โดยตรงเลยครับ แต่คำถามของลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็คือจะเปลี่ยนยังไง ยากไหมทำไม่เป็นไม่เคยทำแต่จริง ๆ แล้วนะครับขั้นตอนเนี่ยง่ายกว่าที่คิดครับ วันนี้เรามีวิธีการเปลี่ยนชุดทางน้ำออกของสุขภัณฑ์รุ่นที่ไม่ต้องถอดถังพักน้ำมาฝากกันครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็จะมีแค่ไขควงปากแบนครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ กดชำระ1ครั้งเพื่อระบายน้ำออกจากถังพักน้ำ เปิดฝาถังพักน้ำ ถอดชุดทางน้ำออกชุดบนออกนะครับ โดยหมุนบิดแล้วดึงออก ใช้ไขควงปากแบนขันน็อตยึดชุดทางน้ำออกที่บริเวณชุดล่างออกนะครับ และถ้ามีรอยซิลิโคนให้ขูดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เปลี่ยนชุดทางน้ำออกชุดล่างใหม่ ใส่แทนที่และขันน็อตให้แน่น ใส่ชุดทางน้ำออกชุดบน โดยการใส่ในร่องแล้วบิดตามเข็มนาฬิกาครับ ปิดฝาถังพักน้ำแล้วเปิดวาล์วน้ำได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้อาการน้ำไหลลงโถสุขภัณฑ์ก็จะหมดไป ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หากลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมช่างเทคนิคnahmสุขภัณฑ์ได้ที่ Line Official @nahm.co.th หรือโทร 02-206-3400 ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รับรองว่ามีอะไรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ